ปั๊มแช่ดูดน้ำดี โมเดล RDW หนึ่งหนึ่งห้า ในกล่องมีใบรับประกันสินค้า หนึ่ง ปี เชือกไนลอน หนึ่ง เส้น เข็มขัดรัดท่อ หนึ่ง อัน ข้อต่อสายยาง สอง แบบ อุปกรณ์ข้อต่อ วัตต์เต็มกินไฟน้อยประหยัดไฟ กำลังมอเตอร์ หนึ่งทับสี่ แรงม้า ขดลวดทองแดง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมซีลกันรั่วอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวปั๊มทำจากพลาสติกแบบ High Impact ชนิดพิเศษทนแรงกระแทกสูง มีน้ำหนักเบา พกพาง่าย สายปลั๊กไฟได้มาตรฐานอุตสาหกรรม ยาว สี่ เมตร ใช้กับไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ทางน้ำออก หนึ่ง นิ้ว สามารถเปิดทำงานต่อเนื่องได้ยาวนาน แต่ระดับน้ำจะต้องท่วมตัวปั๊มตลอดเวลา เพื่อระบายความร้อนและป้องกันมอเตอร์ อุณหภูมิต้องไม่เกิน สี่สิบ องศา ส่งสูงได้ เจ็ด เมตร ดูดน้ำได้ หนึ่งร้อยสิบห้า ลิตรต่อนาที